หน่วยเฉพาะกิจยะลาก็ย้ำกำลังพลนะครับในการเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัยช่วงเทศกาลฮารีรายอฮัจยี โดยเจ้าหน้าที่ตามจุดตรวจในจังหวัดยะลานะครับยังคงเข้มงวดในการตรวจรถต้องสงสัยเพื่อป้องกันเหตุร้าย หลังจากหน่วยเฉพาะกิจยะลากำชับให้เฝ้าระวังเพิ่มความเข้มงวด ตรวจสอบยานพาหนะ เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้มีการประกอบระเบิดแสวงเครื่องซุกซ่อนไว้ในรถเก๋งเชฟโรเลตสีบรอนซ์ทองทะเบียนกไก่ชชิงสามหกสองสี่ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีรถกระบะมิตซูบิชิสตราด้าสีบรอนซ์เงินนะครับทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าสี่ศูนย์เก้าแปดสงขลาที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ส่วนการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆให้หลีกเลี่ยงพื้นที่หรือจุดที่ซ้ำซากเป็นประจำ พร้อมกับเพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงมีโอกาสก่อเหตุได้โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมในช่วงเทศกาลฮารีรายอฮัจยีซึ่งมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางเข้าออกในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยให้ทุกหน่วยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจบุคคลภายในรถ แล้วก็สังเกตรวมไปถึงสุ่มตรวจรถที่มาจากต่างพื้นที่เป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอรามัน อำเภอยะหาและอำเภอบันนังสตา เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ให้ปลอดภัย